ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Slack Off Survivor นะครับผม วันนี้ก็ผมจะมา สอนวิธีเคลียร์ด่านนะครับ แต่หลายคนอาจจะเคลียร์ไม่ไหว เคลียร์ยังไงให้เร็ว เพราะบางคนน่ะเลเวลของตัวละครน่ะมันน้อยมาก ก็เลยเคลียร์ทำให้เคลียร์ยาก แต่ผมมี สำหรับผม ให้ดูวิธีเล่นของผมเอานะครับ ก็เว็บแรกเนี่ยผมจะให้มันเคลียร์ถึง 50 ตัว ให้มันถึง 50 ตัวก่อน มันจะเพิ่มมา 200 เหรียญครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ถ้าวางฮีโร่เราก็วางตอนนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันตีเบามาก แต่ผมจะวางไอตัวละครหลักของเราไปเลย สำหรับผม <laughs> ผมชอบรอให้มันถึง 1,000 ก่อน มันเคลียร์ได้แล้วไง มันเวล 30 ละ ฮีโร่ตัวละครนี้มันใกล้ตันละ ก็เลยเคลียร์ง่ายนะ นี้เนี่ยถ้าเราสุ่มได้ฮีโร่ตัวไหนก็สุ่มก็กดเลือกมาเลยนะครับ ไม่ต้องกักนะครับ เพราะมันต้องรีบเคลียร์ เดี๋ยวผมเรียกมันก่อน
Oh no! Oh no!
演奏开始。
ผีเสื้อ ที่ผมเรียกผีเสื้อนี่มันจะได้เร่งมานาให้ ตัวเรานะครับ ตัวที่เราใช้มานา ส่วนใหญ่มันจะใช้มานาตอนเราอัพเลเวลให้มันเป็นเลเวล 6 นะ
啦啦啦啦啦啦啦！啦啦啦啦啦啦啦！
ไม่ได้ตู้ โอ้โหจะได้ตรงไหน
一起唱
ในการเคลียร์ด่านเนี่ย การอัพ damage เนี่ยมันสำคัญมากเลยนะ ตอนนี้ damage เพิ่มเติมของผมแค่ประมาณ 80,000 กว่า อัพเป็นเวล2ก็ ขึ้นมาแสนกว่าแล้วนะ เฮ้ยผมเอาผิดตัว จะเอาตัวพิน เอานกเฉย ตอนนี้ต้นเกมก็สบายละ 200,000 กว่า damage
电源已接通。
แล้วเรื่องนี้ด้วยการอัพเลเวลในการสุ่มตัวเนี่ย แล้วแต่บางคนว่าใครจะอัพหรือไม่อัพ อัพก็ประมาณเวล8ก็ได้เพราะเวล8ก็หายากก็ประมาณอยู่ที่ 8% 8% ก็ถือว่าเยอะนะ
一起唱吧。
哒哒哒！
ไม่น่าเลย
演奏开始。啦啦啦啦啦啦啦！
ผสมเป็ดละ ไม่ได้
一起唱吧！
อัพให้เลยละกัน400,000เริ่มใกล้เลท
啦啦啦啦啦啦啦！
ปืนเยอะละ
啦啦啦啦啦啦啦！一起唱吧！
เนี่ยตัวนี้ไม่มาเกม ไม่เกินทันที
把你们都轰趴下！
电源已接通。
ไม่ถือว่าสบายนะ แค่ไม่กี่ตัวก็น่าจะเคลียร์ผ่าน
喵呜下蛋！啦啦啦啦啦啦啦！
สำคัญที่สุดคือการอัพเลเวลให้ ฮีโร่เทพนิยายเรา อันนี้มาตัวหนึ่งเลยว่ะ
释放真正的力量
喵呜下蛋！啦啦啦啦啦啦啦！
damage เราก็600,000กว่า
一起唱吧！
粉碎。
啦啦啦啦啦啦啦！一起唱吧！胖胖胖！
จริงๆ damage 500,000กว่าก็เคลียร์ง่ายแล้วนะ จะซูมหาฮีโร่เรื่อยๆ
一起唱吧！
ถ้าเป็นด่านพวกยาก ด่านมี damage สัก500,000คือไม่ไหวนะ เคลียร์ไม่ค่อยไหว โอเคแบบนี้ damage เยอะหน่อย
啦啦啦啦啦啦啦！
粉碎。
喵呜下蛋！一起唱吧！啦啦啦啦啦啦啦！
粉碎。
ผ่านละ ง่ายใช่ไหมครับ นี่ ผ่านง่ายๆเลย ก็ คลิปนี้ก็แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เลย หรือผู้เล่นที่ฮีโร่เลเวลน้อยนะครับที่เคลียร์ด่านทั่วไปไม่ผ่านนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย